เล่มกรมธรรม์ของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ที่น้องเฟิร์สทำล่าสุดนะคะ เขาก็มีจุดเด่นของเขาอยู่ ต้องใช้คำว่าเขาใช้สัญญาตลอดชีพบวกกับคุ้มครองโรคร้ายแรงอยู่ด้วยกันเลย เขาใช้กระบวนการการคุ้มครองคู่ ไม่ได้แยกสัญญาเพิ่มเติมหรือสัญญาหลักนะคะ ความคุ้มครองของเล่มนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ทำตอนนี้ที่เราอายุ สามสิบแปด ไปจนถึงเราอายุ เก้าสิบ โดยเราจะชำระเบี้ยทั้งหมด ยี่สิบ ปีนะคะ เบี้ยที่เราชำระชำระเดือนละ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท แต่พอคิดเป็นปีก็คือปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ยี่สิบ ปีเราจะโยนเงินเข้าไปในระบบนี้ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท จุดเด่นของตรงนี้คืออะไร จุดเด่นของตรงนี้คือเขาคุ้มครองกรณีเสียชีวิต ทุกโรคทุกอาการทุกแบบ สามแสน บาท ตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอายุ เก้าสิบ อันนี้เป็นพอตที่หนึ่งที่คุ้มครองอยู่ในฟังก์ชันนี้เลย ฟังก์ชันที่สอง ถ้ามีการตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับเริ่มต้น จะได้รับที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และเมื่อลุกลามหรือเสียชีวิต ถ้าเราเคยได้รับ stage แรกนี้ไปแล้ว เราก็จะได้รับส่วนที่เหลือ นั่นก็คือ สามแสน ลบ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหลือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท กรณีที่เราเกิดระยะลุกลามหรือเราเสียชีวิต แต่ถ้าเราไม่เคยเจอใน stage แรก เรามาเจอใน stage สองเลย เขาจะดูแลอยู่ทั้งหมด เขาว่า last stage นะคะ late stage stage ที่ลุกลามเนี่ย มีอยู่ สิบห้า โรค อันนี้ดูแลเลยในการเจอจ่าย สามแสน เมื่อจ่าย สามแสน ครบปุ๊บ สัญญาก็หยุดการดูแลไม่ได้คุ้มครองต่อไปจนถึงอายุ เก้าสิบ แล้ว ข้อดีก็คือเขาใช้สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองกลุ่มโรคร้ายแรงนะคะมารวมในเบี้ยตัวหลักแล้วจ่ายเพียง ยี่สิบ ปี แต่การคุ้มครองของกลุ่มโรคร้ายแรงนี้ แม้จะเลยปีที่ ยี่สิบ ขออนุญาตนะคะ ปัจจุบันเรา สามสิบแปด นะคะ บวกไป ยี่สิบ ปีคือ ห้าสิบแปด นั่นหมายความว่าหลังจากอายุ ห้าสิบแปด จนถึงอายุ เก้าสิบ เนี่ย เราชำระออมเรียบร้อยแล้ว ชำระเบี้ยจบไปแล้วเงี้ยนะคะ แต่ความคุ้มครองไม่จบ หลังจากอายุ ห้าสิบแปด เราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว แต่ความคุ้มครอง สามแสน กรณีเสียชีวิตติดตัวไปจนถึงอายุ เก้าสิบ หรือแม้แต่ความคุ้มครองหากเจอด้วยโรคร้ายแรงก็จะติดตัวเราโดยที่ไม่ต้องไป หวาดหวั่นว่าในอนาคตหลังจากที่ ชำระเบี้ยตัวหลักเสร็จแล้ว สัญญาเพิ่มเติมยังต้องชำระตลอดไปยังไม่ต้องคิดละ มันก็คือจบไปเลยนะคะ ข้อดีก็คือจุดนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราออมเสร็จไปละ ยี่สิบ ปีนะคะ หลังอายุ ห้าสิบแปด เสร็จไปละ แล้วเราอยู่ไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่า เราไม่น่าจะ เป็นโรคร้ายแรงแล้วล่ะ อ่า แล้วเราอายุยืนแน่ๆล่ะ เราจะพบว่ากรมธรรม์ฉบับนี้ค่ะ เขาจะคุ้มทุนคือ มีมูลค่าเท่ากับเบี้ยที่จ่ายในปีที่ สามสิบเก้า หรืออายุ เจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่เราอายุ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราน่าจะไม่เป็นโรคร้ายแรงอะไรแล้ว เราอยากจะปิดเวนคืน เอาเงินต้นกลับมาเพื่อใช้ในการ ช่วงเวลาเกษียณเนี่ย เราทำได้นะคะ เราจะได้มูลค่าทั้งหมด สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท นะคะ กลุ่มโรคร้ายแรงที่เขาดูแลมีอะไรบ้าง นะคะ ในส่วนของ early stage นะคะ early stage นี่ก็คือมะเร็งที่ยังไม่ลุกลามนะคะ แล้วก็กลุ่มหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดสมองทั้งทั้งสามแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันไป อันนี้พี่ขิมจะไม่ค่อยคุ้นเคยศัพท์แพทย์ แต่คิดว่าน้องเฟิร์สน่าจะมีความคุ้นเคยดีนะคะ อีกส่วนก็คือกลุ่มที่เขาเป็น late stage ก็คือลุกลามละ ก็จะมี สิบห้า โรคเหมือนกันระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเราอายุ เก้าสิบ คุ้มครองทั้งทั้งหมดนี้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ข้อดีก็เป็นตรงจุดนี้แหละค่ะ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วขออนุญาตนะ ถ้าโดยทั่วไปแล้วถ้าดูอย่างของโตเกียวมารีนแล้วกันนะคะ มันจะถูกแยก หลาย ๆ บริษัทก็จะถูกแยก ถูกแยกอะไร ถูกแยกสัญญาหลัก ถ้าน้องเฟิร์สสังเกตนะคะ สัญญาหลัก เก้าสิบทับยี่สิบ นะ ที่ทุน สามแสน นะคะ เบี้ยปีละ เจ็ดพันห้าสิบ บาท แล้วเขาก็จะแยก อันนี้พี่ขิมทำตัวอย่างมาให้สองส่วน ส่วนแรกก็คือ Early ซี ไอ Care Early ซี ไอ Care เนี่ย ความคุ้มครอง สามแสน เหมือนกัน เบี้ยปีละ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ โจทย์ของการคุ้มครองโรคร้ายแรงของโตเกียวมารีนเนี่ยค่ะ เบี้ยจะเพิ่มทุกปี ถ้าน้องเฟิร์สสังเกตเล่มของ เอฟ ดับเบิลยู ดี เนี่ย เขาเฉลี่ยเบี้ยแล้ว แล้วก็ผนวกกับตัวหลักไปแล้ว โดยที่เขาจะไม่คิดเบี้ยเพิ่ม โดยเขาจะดูแลทั้งหมดที่ เขาจะให้เราชำระเบี้ยแค่ ยี่สิบ ปี แล้วจะดูแลยาวนะคะ หมวดสุขภาพหรือสัญญาเพิ่มเติมพี่ขิมใส่มาเป็นตัวอย่าง สอง อันเนาะ อันแรกที่ชื่อว่า Early ซี ไอ Care เนี่ย คุ้มครอง สามแสน จะมีคุ้มครอง stage แรก แต่ว่ามีชื่อชัดเจนนะคะ stage ที่คุ้มครอง stage แรกเนี่ย จะได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สามแสน ก็คือจะได้คืนที่ หกหมื่น ก่อน แต่เราจะไม่ได้มี สี่ โรค เราจะได้มีทั้งหมด สิบ โรคนะคะ ก็มีที่เหมือนกันก็คือมะเร็งระยะไม่ลุกลามนะคะ ถัดมาก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะคะ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน แต่แก้หลอดเลือดสมองแตกของเขาที่ เอฟ ดับเบิลยู ดี ข้อ สอง ถึงข้อ สี่ เนี่ยเขาอยู่ในหมวดนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหมือน อ่าอธิบายความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ของเราโรคที่สี่ก็เป็นตับวายนะคะ แล้วก็โรคที่ห้าหลอดลมปอดอุดกั้นเรื้อรังรุนแรง หรือโรคปอดระยะสุดท้าย โรคที่หกการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ โรคที่เจ็ดการผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ โรคที่แปดนะคะ การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ เอออร์ตา ไตวายเรื้อรัง แล้วก็การผ่าตัดเปลี่ยนลำไส้หรือกระจกตาทั้งหมดถ้าถ้าเกิดว่า Early ซี ไอ Care หรือการคุ้มครองการเจอจ่ายของโตเกียวมารีนที่มีการจ่าย สิบ โรคเบื้องต้นเนี่ย เราจะดูแล สิบ โรคนี้ แต่เราจะให้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุน แล้วส่วนที่เหลืออีกทั้งหมด เราจะไม่ใช่สี่เราไม่ใช่ สิบห้า โรคเหมือนกับที่ เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู ดี ดูแลนะคะ ของเราจะขยับไปเป็น สี่สิบหก โรคนะคะ สี่สิบหก โรคจะกระจายไปเป็นกลุ่มมะเร็งและสาเหตุที่เกี่ยวพัน อันนี้ก็จะมีรายละเอียด ลงไปอีกหลายกลุ่มโรคนะคะ อย่างเช่นกลุ่มมะเร็งที่เขาพูดก็มีมะเร็งลุกลาม เนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็ง ตับวาย ไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ ถัดมาหลังจากมะเร็งก็จะเป็นกลุ่มหัวใจและหลอดเลือด นะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือดอีกจำนวนหนึ่ง และลำดับถัดไปก็จะเป็นกลุ่มโรคของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน อะไรเงี้ย ก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบหก โรคร้ายแรงที่ดูแล และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มอุบัติเหตุนะคะ เราจะพบว่าเขาบอกว่าถ้าวันนี้มีการจ่าย สิบ โรคร้ายแรงส่วนแรกไปแล้วนะคะ สิบ โรคร้ายแรงส่วนแรกไปแล้ว หกหมื่น เมื่อเจอ เกิดว่าตรวจเจอเป็นระยะลุกลาม เขาก็จะชำระ สองแสนสี่หมื่น ออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หยุดการดูแล แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้เจอ stage แรกมาเจอ stage กลุ่มโรค สี่สิบหก โรคนี้เลย ก็จะดูแลที่ สามแสน นะคะ ดังนั้นแสดงว่าตรงเนี้ย น้องเฟิร์สจะสังเกตเห็นว่าของโตเกียวมารีนเนี่ย ถ้าเทียบกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ตะเกีย มันก็คือการรวมเอาออนไลน์ตรงเนี้ยมาผสมกับในส่วนของโรคร้ายแรง แต่ความที่แตกต่างก็จะมีเพิ่มเติมตรงที่นะคะ ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตทุกกรณีเนี่ย มันจะไม่ใช่ สามแสน เหมือนเมื่อกี้ อันนี้จะเป็น สามแสน จากตัวหลักและ สามแสน จากโรคร้ายแรง ดังนั้นถ้าเกิดเราเสียชีวิตจากอะไรก็ตามในตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอายุ เก้าสิบ จะมี หกแสน คืนให้คนข้างหลัง โดยจะแยก สามแสน กรณีเจอโรคร้ายแรงมาจ่ายเหมือนเมื่อที่พี่ขิมอธิบาย แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ตัวหลักของเราอ่ะจะฟิกเบี้ยที่ ยี่สิบ ปีเท่าเดิม แต่ตัวเสริมตรงนี้จะมีเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ พี่ขิมลองเอาข้อมูลก็คือลองนำเบี้ยนะคะของตั้งแต่อายุ สามสิบแปด ไปจนถึงอายุ ห้าสิบเจ็ด คือ ยี่สิบ ปีอะค่ะ ของกลุ่มโรคร้ายแรงที่ดูแล สี่สิบหก โรคอะค่ะ ที่ทุน สามแสน เอามารวมกันพบว่าในช่วง ยี่สิบ ปีจะใช้เบี้ยทั้งหมดสำหรับกลุ่มโรคร้ายแรงนะคะ หกหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ หกหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท พอมารวมกับตัวหลักนะคะ ก็จะอยู่ที่ความ อ่า เงินที่ต้องชำระเข้าไปในระบบคือ สองแสนสองพันห้าสิบ อันนี้จะคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีในช่วง สามสิบ ปีเนี่ย หกแสน และคุ้มครองกลุ่มโรคร้ายแรง สี่สิบหก โรคนะคะ อยู่ที่ สามแสน แต่ความที่เขาแตกต่างกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ก็คือเมื่อ ครบสัญญาหลักแล้ว ปีที่ ยี่สิบเอ็ด เรายังซื้อสัญญาเพิ่มเติม เรายังต้องจ่ายค่าสัญญาเพิ่มเติมต่อไป แม้สัญญาหลักเราจะหยุดซื้อ นั่นหมายความว่าของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ข้อดีของเขาก็คือ พอครบ ยี่สิบ ปีหลังจากนั้นนะไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ของเรายังต้องจ่าย อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เดี๋ยวพี่ขิมจะส่งให้นะคะ แล้วพอลองลองมาเทียบเราก็จะพบว่า ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติ คุ้มครองเฉพาะตัวหลักแล้วก็สัญญาเสริมที่เป็นคุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ย เบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทรายปีนะคะ แปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทรายปี ถ้าเป็นรายเดือน จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนในปีแรก แล้วก็จะเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนหลังจาก เอ่อ ทุกๆปีหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่พี่ขิมอยากจะนำเสนอเป็นตัวอย่างอีกอันเนี่ย ไม่ใช่เกี่ยวกับการเจอจ่ายจบ สามแสน แต่เป็นการคุ้มครองกรณีการรักษาโรคมะเร็งอยู่แผนกลางคือ สามล้าน รักษาโรคมะเร็งนะคะ จ่ายตามจริงตั้งแต่ stage แรกจนถึง ตั้งแต่เราตรวจเจอเนาะ ระยะแรกจนถึงเราติดตาม follow up จนจบ ห้า ปีเนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยสอง บาทนะคะ ในการคุ้มครองการจ่ายตามจริงไม่เกินปีละ สาม ล้าน รายละเอียดข้างในที่ที่คุ้มครองจะมีอธิบายไปด้วยนะคะ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนั่นก็คือการคุ้มครองการรักษามะเร็งปีละ สาม ล้านนะคะ สูงสุดตลอดทั้งโครงการดูแล เก้า ล้านบาทนะคะ เขาจะให้อะไรตามจริงบ้าง เขาให้ค่าแพทย์ตามจริงนะคะ สิ่งที่ไม่ได้ตามจริงมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือในส่วนของค่าห้องในกรณี admit เป็นผู้ป่วยในเนี่ยให้วันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คือจริงๆคือตามจริงตามที่เราเข้า admit นั่นแหละค่ะ แต่สูงสุดได้ไม่เกินวันละ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ค่ารักษาพยาบาลอันนี้ให้ตามจริงนะคะ มีศัลยกรรมเสริมสร้างก็ตามจริง ถ้ากรณีหลังจากที่เรา admit เราต้องมาทำเคมีบำบัดรังสีรักษา หรือแม้แต่การรักษาเฉพาะจุดที่เรียกว่า targeted therapy ตรงนี้ก็ให้ตามจริงนะคะ แล้วก็สิ่งที่เสริมเพิ่มเพิ่มเติมมาแล้วไม่ได้มีอยู่ในการคุ้มครองดูแลของสวัสดิการทั่วไปรัฐประกันสังคมหรือประกันกลุ่มอะไรใดๆก็ตาม ก็เรียกว่าการรักษากรณีที่จะต้องมียาต้าน มีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มเติม มีรายละเอียดในนี้เดี๋ยวพี่ขิมส่งให้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีเพิ่มเติมเพิ่มเข้ามา เพราะว่าเขาจะเก็บรายละเอียดทุกจุดเนาะ มีค่าแพทย์หรือแม้แต่มีในค่าของการทำ ไอ วี เอฟ ก็คือการผสมเทียมด้วยนะคะ มีค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ มีการเฝ้าไข้ มีการ consult กับนักจิตวิทยาก็ได้ตรงนี้ด้วย มีกระทั่งค่าวิกผม และประคับประคองระยะสุดท้ายกรณีที่ไม่ไหวแล้ว แล้วก็จากไปก็มีให้ด้วย ดังนั้นแสดงว่าการติดตามผลภายใน ห้า ปีก็อยู่ในโหมดจ่ายตามจริงนะคะ ดังนั้นแสดงว่าถ้ากรณีการรักษามะเร็งเนี่ย อันนี้เราจะสบายใจตรงที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในละ เขาดูแลการรักษาตามจริง ในการคุ้มครองที่ปีละ สาม ล้านเนี่ยจ่ายเบี้ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย กว่าบาทนะคะ เบี้ยเพิ่มทุกๆ ห้า ปี สามสิบแปดถึงสี่สิบ เป็นเบี้ยก้อนเดิม แต่หลังจากนั้นจะขยับขึ้นนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่มโรคร้ายแรงที่ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะคะ ก็จะแตกต่างจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี เหมือนที่พี่ขิมเล่านั่นก็คือ เอฟ ดับเบิลยู ดี เขาใช้เบี้ยเฉลี่ยมาละที่เขาจะคุ้มครองตลอดทั้งชีวิตแต่ขอให้จ่ายที่ ยี่สิบ ปีนะคะ เดี๋ยวพี่ขิมขอส่งคลิปนี้ให้น้องเฟิร์สเพราะว่าน่าจะลงรายละเอียดได้มากกว่าที่เราเขียนอธิบายในไลน์แล้วก็เดี๋ยวพี่ขิมส่งไฟล์ให้ด้วยเพื่อที่จะได้ทำการศึกษาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะคะ ต้องขอโทษที่ส่งมาล่าช้าค่ะ